สวัสดีครับ อยู่กับผม OatTiger และวันนี้ก็วันที่ 25 ธันวานะครับผม ในภารกิจในก่อนจะสิ้นปีใหม่นี้ ผมขอจะทำภารกิจอย่างหนึ่ง นั่นคือการปั่น3 มากับเจ้า Tiger 131 ครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาปั่นเจ้า3 มากัน แต่ก่อนอื่นดูสถิติก่อน 92.09 นะครับผม มาดูกันว่าจะเพิ่มหรือจะร่วง <laughs> ไปดูกัน ตาแรกมาก็ tier 7เลย เฮ้ย เอาจริงเดี๋ยว ได้ จะยิงให้หัวบินเลยคอยดู มาเหรอ มาเหรอ กลับไปเลยนะ กลับไปเลยนะ กลับไปเลย กลับไป อย่างนั้นแหละ ทำได้ดีมากลูกเพ่ อย่างนี้แหละ ผมชอบ ถอยละ ถอยละ เดี๋ยวจอลง ยิ่ง FV 304นี่ตัวดีเลย เฮ้ย เอ้ย อย่างนั้นแหละ แพนเทอร์จากไหนวะ อ๋อ นู่นนะ คำถามคือเอาไงต่อ ทำไมตรงโน้นแย่ล่ะ เพื่อน แป๊บนึงนะเพื่อน ช่วยตรงโน้นแล้วกัน แป๊บนึงนะเพื่อนกำลังจะไปช่วย ถ้าช้าก็ขอโทษนะ <laughs> รถมันช้า เรียบร้อย M6 ไปแล้ว จริงๆ ลูกทองก็อย่าเพิ่งใจร้อนลูกทองดีกว่า มาลูกธรรมดาก่อนนี่แหละ ใช้ทักษะเอา เดี๋ยวซุป ใจร้อนว่ะ ระยะประชิดเลยเนี่ยนะ โอเค ไม่เข้า นัดแรกไม่เข้านะ โอเค 3 2 นั่นไง KV2 ปืนยาว โอเค KV2 ปืนยาวอยู่ เฮ้ย AT8 ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละเพื่อน ว่าแล้วไม่ชอบมาพากลเลยเฮ้ย เต็มหน้าข้าพเจ้าเลย โอเค นันนี้ เก็บไปเลยยังไม่ตายด้วย ไม่เข้าหรอกลูกทองขออนุญาตนะ โอ้โห ไม่เข้าจะเล่น เฮ้ย ทนหน่อยทนหน่อยเฮ้ย ไปละ โอเค ไปเลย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  ไป เดี๋ยวขอก่อนเฮ้ย แค่สงสัยเฉยอย่างนั้นแหละเพื่อนอย่างนั้นแหละสุดละไว้ เร็วเร็วไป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 เร็วเร็ว ข้ารู้ว่านายทำได้เร็ว ไปเลย ไม่เก็บเลือดท็อปกันแล้ว อ่ะ 3 แพนเทอร์แพนเทอร์ ต่อไป AT8 AT8 โอ้ย ยิงไม่เข้าเดี๋ยว สวยสวยสวย damage 2,900 2,952 spot 135บวกเสร็จนิดๆหน่อยๆฝั่งนั้นก็โอ้ก็ยิงได้เยอะอยู่นะ ใช้ลูกทองไปซะมากกว่า 92 เท่าไหร่นะตอนนั้นอ๋อน่า92จุดเท่าไหร่นี่แหละมา ไปเกมที่2กันดีกว่าลุยKV เดี๋ยว KV3 ยิงไม่เข้าเดี๋ยว มันยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน ดีนะที่ <laughs> ดีนะยิงไม่เข้า โอเคพอมีจุดช่องโหว่ยิงได้อยู่ตรงนี้ แม่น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  เอ้ยเอ้ยอย่า KV2 อย่าลูกอย่ากวนอย่ากวน <laughs> ดีนะมัน ยิงลงขุดดินเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมุมนี้ขอ โอ้โห เฮ้ยถ้าเห็นยิงเลยเพื่อนยิงเลย ยิงยิงยิง โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ วายคอมเบล มันแสบอ่ะโอ้โหสุรวายดักแล้วคอมเบลเปิด ตานี้ล่วงไม่เป็นไร เกมที่2ล่วงนะ อ่ะ นั้นเดี๋ยวข้ามไปประมาณแบบใกล้ๆจะได้แล้วกันอันนี้เป็นซิมเพิล สักตาสองตาแล้วกัน มาต่อจากเครื่องเขาได้แล้วมาต่อกันเลยดีกว่าลุย ก็ พอได้อยู่นะ มาตานี้ต้องสู้ตาย เอาเว้ย โอ้โหสโกด้าเปิดอย่างนี้ เจ็บไหมนะ เจ็บแทนเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรหรอ ไอเขาไม่เป็นอะแต่เราอย่าไปเลยไอเราเป็นแน่เดี๋ยว มุมอย่างเงี้ยได้ไหมแก <laughs> ค่าสปอตอย่างนั้นน่าจะให้หน่อยนะ เอารถเบาเราไปแล้วหนึ่ง เพิ่งตื่นด้วยเพื่อนไปแล้ว โอเค หาคนเปิดแล้ว เงียบจริงๆ เงียบจริงๆนะเนี่ย ตัดตีนตัดตีนแล้วตัดตีนแล้วเพื่อน ซับซับซับ ซับซับซับ เร็ว อย่างนั้นแหละได้ค่าตัดตีน thank you หลายๆ my friend เฮ้มันไม่เจาะเดี๋ยวหมายความว่าไง ไม่เจาะไม่เจาะไม่เจาะก็ไม่เป็นไรกูเอาเน้นเข้าแล้วกัน นั้นบุกทางโน้นเลยเพื่อน ทางโน้นนะบุกเลย บุกบุกบุกเชื่อป๋า บุกเถอะนะลูกมีตั้งหลายคัน แล้วรถแต่ละคันก็ไม่ใช่ว่าเล่นๆด้วย เฮ้ย เล็ง ยิงโอเคอร่อยละ เฮ้ย ไม่ยิงเหรอ thank you หลาย my friend นั่นนั่นไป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 เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูโดน ไปเร็วไปแล้วไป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  ว่าต้องมีดักสักคันละเชื่อไหมเดี๋ยว VKM อ่ะ ตายเพราะเอียงเลย เหม็นบอกก่อยเลย มันมีคันหนึ่งแสบเดี๋ยว โอ้โหไม่เป็นไรแค่นี้ สบายมาก โอเค มาคุยกับมึงยาวๆเลย ยิงเหรอหนูยิงเหรอยิงเหรอ มา รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย ยิงป๋าป๋ายิงขับ ยิงกลับยิงกลับไม่ได้ยิงขับ ยิงกลับปะโถ ลิ้นพันแล้ว เอาเดี๋ยวอะไรอ่ะเดี๋ยวมันไม่แฟร์เลย เฮ้ยเชอร์แมนติดปืนนั้นเฮ้ยชอบเลย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยตานี้โอกาสได้อยู่นะ3 มาร์กเนี่ย สู้ตายเลยทีนี้ แย่แย่แย่ ชอบหนีเราอ่ะ ไม่ดีเลย ว่าแต่ไอ้ครูไซเดอร์ไปไหนอะตานี้เขาเป็นตาสุดท้ายที่เขาที่จะได้สามารถ พอเล่นมาหลายกว่าตาแล้วพวกมึงจะแคปกันทำไม แย่จริงเลยเนี่ยชอบแคปเดี๋ยวเถอะแคปหมูไม่อร่อยนะลูก แคปหมูมันไม่อร่อย เอ้ยอย่าเพิ่งแคป โอ้โห วัยรุ่นเซ็งเลยเฮ้ยโอ้จอนแม่นแม่นเกิน เฮ้ย อ่ะ ตาเนี้ยไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ ตาสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะ ขอร้องละว่าละเนี่ยเล่นดีขนาดนี้แล้ว ฮะว่าละกราบงามๆละ เฮ้กูจะได้นอนหลับตัดคลิปนาทีนี่เอ้ยโคตรเหนื่อยเลยสำเร็จแล้วนะครับผมสำหรับ3มาร์คคันที่15แล้วครับผมกับด่านที่ใช้ฝั่งเงียบสงบมา damage ทำไปเท่าไหร่มา เล่นจน M แตกได้3มาร์ค โอเคได้3เหรียญมาด้วย3พันธมิตร พลซุ่มยิงแล้วก็ปืนลำกล้องใหญ่ damage ทำไปได้ 3,418 เก็บไป3คัน เก็บเจ้าเชลชิลเซเว่น KV2 แล้วก็ ฮัมเมลโอเคได้ค่า support ไป 1,421 โอเค ก็ค่าประสบการณ์นี้ก็ถือว่า top แล้วนะ ไม่ top ก็จะว่าไงแล้วเนี่ย <laughs> ยิงไป20นัด เข้าเป้าหมาย18แต่เจาะคือ17แต่ไอไม่เข้าน่าจะสักนัดหนึ่งแหละแต่จำไม่ได้ โอเค ก็ถือว่าเป็น damage ที่ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้โอเคเยี่ยม มา โอเคได้เงินด้วยนะไม่ใช่รถได้เงินเพิ่ม โอเค3 mark แล้ว อย่างนี้เล่นอย่างนี้ค่อยหลับตาลงหน่อย <laughs> ก็ถือว่าสวยนะ สวยละ มาดูสถิติการลบครั้งล่าสุดเนี่ยว่ามันลบ การลบครั้งล่าสุดก็อยู่ที่373ตานะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะผมสำหรับ3มาร์คคันนี้ แล้วก็ เป็นการเล่นที่ค่อนข้างเหนื่อยมาก ตอนรับปีใหม่เลย <laughs> ก็อยากจะบอกว่า ก่อนปีใหม่ใช่ไหมก็ สุขสันต์ปีใหม่นะครับผมขอให้พบเจอสิ่งใหม่ๆนะครับผม แล้วก็ คนที่เล่นเกมบอร์ดนี้ก็ขออยู่เล่นด้วยกันยาวๆนานเลยนะครับผมเพื่อฉลองครบรอบ10ปีแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมก็เหนื่อยแล้ว เล่นไปเล่นมาก็หัวร้อนเหมือนกัน <laughs> ก็ตอนนี้ก็ สบายใจแล้วตอนนี้ก็พักดีกว่าตอนนี้ก็หาอะไรดูพักผ่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัดต่อคลิปแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายเจอกันครับ สวัสดี เจอกัน